ต้องดูดีๆนะ ถ้าเต่าเอ็กซ์สเกลข้อมูลจังหวะไม่อยู่ว่าโดนยัดเข้าไปนี่ มันเป็นซิลด้วยนะ
อย่าเรียกว่าเวททั้งนั้นนะ
เออ
พิกกับไกนี่การนี่คือแบบว่ากดไปก็ไลท์บอยนะวิ่งไวอย่างเดียว ปิ๊บปิ๊บก่อนเลยโอ้ตะกิ้งยิงใส่คิม ปิ๊บปิ๊บอยู่ปิ๊บปิ๊บอยู่ หมัดหมุนหมัดไปหนึ่งทีโอ้ยเต่าเอ็กเจ็บกว่าคือฉัน
ยืนอยู่กันเยอะเลยครับ
คือหมาสามครับ
แล้ว เอ๊ะ
เดินแบบเกาะแล้วว่าแชร์เงิน เออ
พาสาม แก๊งสามชาครับ
รอมา ปั๊มด้านบนครับ มวยหรือเปล่า ยี่สิบ นาทีครับไอ้ป๊อกโปรยังไม่เลเวลสี่ครับเข้ามาตรงนี้เฟรดี้แฟนทอมมาต้องเสียฟลิกเกอร์เลยครับ เอ็น ที ซี ยังไม่มีเจนแมนดูเอลด้วยครับที่ยืนอยู่ห่างๆแล้วหลังติดกำแพงอาปาดอกไม่โดนด้วยครับแม่เป้าไม่นิ่งพอครับ
อ้าว
เรียบร้อยเลยครับ ไอ้ป๊อกโปรยืนจดจ้องทำอะไรไม่ได้แต่ตัวของไอ้ป๊อปโปรมี
อ้าว
flicker แล้วไปยัดใส่หมูหวานอีกครั้งครับสอง flicker แลกหนึ่งชีวิตของหมูหวาน
เราเอ็กไปยืนอยู่ตรงเลดบัฟครับตรงนี้เลยไม่เห็นอะไรครับ หมูหวานโดนไปครับ
ไปก่อนตรงนี้เข้ามาว่ายืนหน้ากระดานเรียงหนึ่ง ทีมเป็นเจอยู่ไม่ไกลไม่ไกลแปะเข้ามาโดดยัดเข้าไปแล้วโอ้ยไอ้ป๊อกโปรตัวของไอ้ป๊อปโปรครับเลือดหายไปหลายข้อเลยเริ่มจะสับสนแล้วตรงนี้พันนิชมาได้อยู่ครับ ทางฝั่งของไอ้ป๊อกโปร พาวเวอร์ ปิ๊บปิ๊บมาส่งสัญญาณครับ
เคลียร์แล้วโยนไล่ไปก่อนครับ
เคน น่าจะรู้ตำแหน่งของเคนประมาณนึงครับว่าน่าจะดักในพุ่มนั้นหรือเปล่าแล้วเหมือนอีเรสโดนชุดใหญ่มาเสียวิ่งกับโรเลย
ชุบแล้วครับ เออชุบไปก่อนครับ
ตรงกลางแม่น้ำมีหมัดมวยกันเกิดขึ้นครับไอ้ป๊อกโปรไปเลยละมาร์กี้เดินตามเข้ามาตรงนี้ลูดติดไซเลนไปแล้วแต่โดดสวนเหมือนกันทันโดจังหวะโดดออกมาแต่สุดท้ายโดนมาร์กี้ระเบิดผีเสื้อตายอยู่ดีครับแล้วด้านหลังมาตัวของเดฟ็อกเซนครับมาแลกคืนได้ตัวของมาร์กี้เหมือนกันแล้วเคนเคนตัวของทางเต่าเอ็กซ์ครับโอ้โหหาทางออกไม่เจอ
โอ้โหชัดรอ พวกเขา ดุเหลือเกินวันนี้สวนได้ดีแล้วดึงตัวเองเข้าไป
จะไปเล่นต่อในฮอสฟิกมาตรงนี้แล้วได้แล้วยกมารูดปรื้นเข้าไปคิมเซนเซหายก่อนเลยครับ
ต้องดูว่าจะบู๊กันเงินไหมเพราะ Bacon Time ก็ยังเลี้ยงการเงินได้ดีนะครับแล้วอ้อมหลังมาแล้วครับ
มาเรียกว่าโหสี่ตัวพร้อมจับครับ
โอ้ย
พร้อมจับขนาดนี้ต้องชุบแหละครับดีฟ็อกเซนรอเกิดขึ้นมาใหม่ยังกลิ้งหนีได้ครับแล้วกดแข็งมาสตันแปะไปมอนพีแล้วไอ้ป๊อกโปรเดินมาแปะระเบิดไว้ก่อนตรงนี้ทอร์นาโดทิ้งไปเดินถอยออกมาหรือเปล่ายังติดโล่อยู่แต่ว่าสุดท้ายจะต้องเสียแข็งด้วยแล้วท่าทางขากลับน่าจะรอดยากหรือเปล่ายังมีการเบรกเกมเสิร์ฟไว้ก่อนครับจังหวะยกของทางไอ้ป๊อกโปร
แล้วมาเหมือนกัน
การเงินตอนแรกที่นำไปเกือบพันหนึ่งตอนนี้เริ่มจะบีบกลับเข้ามาแล้วครับ สำหรับตัวของทางคาร์ลอและไอป๊อตโปรโดนขนาดนี้น่าจะรอดจากมาร์กี้ย่าเลยครับดีบ็อกเซนเองไม่มีพิงค์โปรด้วยครับเรียบร้อยครับไหลไปตรงนี้
อุ้ยหลบได้
บริเวณหน้าบูบับครับ น่าจะต้องยอมเสียไหมครับกับสายของบ็อกโปรจะเข้าไปได้โดนข่วน้ก่อนแล้วโอ้ยแต่ว่าตัวของอาร์มพีก็เจ็บเหมือนกันสุดท้ายพี่โบรชุบไม่โดนนะครับตัวของไอ้ฟ็อกเซน
โอ ย
แล้วโดนบุกโดนย้ำขนาดนี้อีเรสเองก็เจ็บเหมือนกันไม่มีพิงโบรแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ต้องระมัดระวังมากๆครับในจังหวะที่จะเข้ามาของทางเต่าเอ็กซ์
เอาเจ็ดต่อครับสกอร์เป็นหกต่อสี่ครับการเงินต่างกันสองพัน
เออแล้วมีฟิกเล่นตรงกลางชุดเดียวหายเลย ultimate เรียบร้อยครับ
โอ้โหเต๋า ขอเจ็ดวิ
แล้วแม้แต่โดน reset ไม่สามารถที่จะหายตัวได้ต่อครับแล้วอีเรสได้ shutdown
อ่า โอ้แต่กลางครับจังหวะไปไล่ฆ่าอยู่ก็ อ่าเหลือสองร้อย
เสียเรียบเยอะแล้วเออแล้วแตะตัวถึงมาแล้วตรงกลางมาแล้วด้วยมีเทรเวลก็จริงแปะ stun มาครับหมูหวานโดดออกไปก่อนดีฟอกเซนเดินตามมาได้
อุ้ยยังมี flicker
stun แปะอีกหนึ่งรอบแต่ว่าเหมือนจะลึกเกินไปลึกเกินไปอีเรสฟิกหนีออกมาก่อนแล้วมาร์กี้ตัวนี้มีคนขัดไว้ก่อนจังหวะลำมาหนึ่งจังหวะครับเป็นฟูมูลไล่มาแล้วกดแข็งมาระเบิดแต่แข็งมาแข็งกลับไม่โกเหมือนกันเรียกว่าแลกกันอุตลุดมากๆครับจังหวะรูดมาตัวนี้ตัวของเอทีเอ็นซีตายลงไปครับมันพีรูดได้
แล้วสวนครับ อุ้ยแล้วมันพี
ไปพยายามจะแลก buff ครับแต่ว่าเขาเปิดได้ก่อนค่อนข้างที่จะนานมากกว่ามากๆเลยครับเราจะเคลมเลยไหม ในตำแหน่งตรงนี้
เฮ้ยหลังอ้อม
แล้วออมหลังมาเปิด map หาเต๋าก่อนเลยล้างมาแล้วเอาตัวรอดออกมาได้อยู่แต่ทีซีเข้ามาแตะตัวตรงนี้หลับได้หนึ่งทีแล้วหมูหวานด้านบนไปโดนล็อกจอครับไอ้บ็อกโปรไปเก็บมาได้แต่ก็ไล่ช่วยเหมือนกันไอ้มอนพีโดนตัวอีเรสยิงอยู่ตรงนี้ต้องโดดมาก่อนครับ
ออกฟอเรส เสียไปสองครับหมู่วานกับเต่าเอ็กครับแลกกับไอป๊อกโปรไปหนึ่งคนอุ
โอ้เคียนเซ้ โอ้ยืนนะอย่าลืมนะอีเรสรวยนะครับ
ย แล้วข้างล่างครับ
อ่ะ
จีน่ามาที่ป่าโดน
ไปรำต่อดอกมายังไม่ได้ไปกันด้านล่างครับเอา tower ตรงกลางก่อนดีฟ็อกเดินเชนแลนมายิงเคาะหนึ่งทีมี stun เดินตามมาไปสุดทางเหมือนกันครั้งหนึ่งยิงลมคมกิบไปก่อน
เนี่ยครับแล้วคนเนี้ยเข้ามาแล้วครับพี่เข้ามาแล
ทักทาย มาแล้วนะเปิดเจอ้
ว
พี่โอ้โหผมตามพี่คนนี้ตลอดเพราะเขามีเมจิกอาย
ใช่หมูหวานพุ่มเดิมยิงคนไปก่อนหนึ่งทีครับเบิร์ไปหนึ่งครั้งทักครับหมดกิมเจ็ดเหมือนกันเอามา
โอ้ยอีเรส ฟิกมาแล้วโดดยัดเข้าใส่ตัวนี้พี่โรเดินถอยมาก่อนครับแล้วระเบิดมาสุดท้าย
เอาปีมาครับ
ได้ชุบแต่ตรงนี้มาพีถึงตัวแล้วตัวของดิฟอกเซนแล้วโอ้โหโดนไปเยอะมากๆครับอีเรส
เอาถึงอีเลส
โดนปัดมาแล้วทางของคิมเบนเซ่ครับ มาตามเก็บสกอร์ได้ตรงนี้หายไปสามเลยครับจังหวะ
แล้วอยู่กันครบด้วยครับ
อ้อมมาเล่นตรงนี้ห้าต่อสองครับ ยี่สิบนาที
เมื่อกี้เขาจะหน่วงจังหวะบิงกาโบแล้วนะกะว่าให้ชุบหมดก่อนแล้วจะตามเก็บนะครับแต่ว่าเดียวล้ม
ใช่ แล้วติด skill สอง
อ่า
ของทางด้านเต่า เอ็กซ์ นะครับ กลางมามีคนรูดป้อมให้นะครับสิบวินาทีตรงนี้ไม่รู้ว่าเหลืออะไรได้กันบ้างนะครับสำหรับทางฝั่งของ Talon
เอาละครับ
เดินมาแล้ว
สอง tower
tower ด้านบน บล็อกโปรน่าจะต้องยอมปล่อยครับ
โอ้ยวิ่งขู่มาแล้ว
เออแล้วฟิกเล่นเหรอครับไปต่อดอกตรงนั้นเข้ามาทางด้านหลังดีฟ็อกเซนมาเล่นให้แล้วตัวของทางเต่าเอ็กซ์ล่วงลงไปก่อนครับดีฟ็อกเซนเดินยังไล่ตามอยู่น่าจะได้แค่หนึ่งแล้วกลายว่าเสียแค่ตรงกลาง โอกาสจะได้กด map บริเวณตอนก็อสเลเยอร์ขึ้นนั่นแหละครับ ลงลองตีลองลำดูลองลำกับหมูหวานดูเรียก
ไปแล้ว
flicker นะครับต่างคนต่าง flick และตรงนี้ไอป๊อตโปรเจอหน้ามาร์กี้มาแล้วสาดไปเต็มๆอีเรสจะตายเอามิกาโบมาชุบได้ทันก่อนครับแล้วรอเล่นกันอยู่เอาว่าพีเข้าไปรูดอีเรสมาเรียบร้อยหายไปเลยครับไม่ทันได้ทำ damage ด้านหลังมาตัวทางหมูหวานก็ล่วงไปเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้เหมือนคนจะเหลือเยอะกว่าแต่ว่าพีเจ็บเหมือนกันยังไล่ลำอยู่เอทีซีและไอป๊อกโปรเล่นอยู่แล้วกลายว่าทีซีตายลงไปแลกกับทางด้านก่อเกิดของมาร์กี้เข้ามาตดตรงนี้ครับแล้วยังได้ชุบอยู่เอาได้ตัวของก่อเกิดอยู่ครับทางฝั่งของอาร์พีแล้วปาดมาตรงนี้คินเซเดินถอยไปก่อน
เอาพีครับ ฟิกมาตาม
และได้ตัวของดีฟ็อกไปครับขีบกลางกำลังจะมาแต่ว่าตรงนี้ปาดและแชร์สองคนตรงนั้น
แล้วอ้อมหลังมา
และโดนยกไปคิมเซนเซตายไอ้ป๊อตโปรด้านหลังโดนรูดมาจากทางฝั่งมันพีแต่ว่าไอ้ป๊อกโปรรอจะเล่นอยู่แล้วมีคีบตรงนี้ก็ไปแล้วครับไม่รอแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ผมไปก่อนแล้วครับต้องการเกมที่สี่ไม่อยากให้มันจะจบง่ายๆขนาดนี้และแน่นอนว่าค่ำคืนนี้ไม่มี
แต่บาร์กี้ไปดูแล้ว
สามศูนย์ อย่างต่ำ
สองหนึ่งครับเบคอนไทม์ตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองตรงนี้ครับ